สวัสดีครับ อ่าพบกันในช่วงเศรษฐกิจดีๆเนาะ อ่าวันนี้เรามาทำกุญแจรีโมท Honda Civic นะฮะ โฉมนางฟ้า ลูกค้าต้องการเป็นแบบพับนะครับนี่ช่างโจก็จัดการลงเป็นแบบพับให้แล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองกันดูครับ เทสระบบรีโมทกันนิดนึงครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับ ปึ๊บ สตาร์ทติด สนใจติดต่อสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สาม หก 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 สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ ครับ ต้องการแบบไหนนะฮะ รีโมทแบบไหน ราคาไหนนะ มาคุยกับช่างโจได้นะครับ ยุคเศรษฐกิจแบบนี้ มาหาช่างโจครับ อยากได้รีโมทมาหาช่างโจ จัดให้ครับผม สวัสดีครับ